สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 5 ในเทศกาลธรรมดานะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ 4 พระเยซูเจ้าทรงเสด็จขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็มอบปฐมโอวาทก่อนจะมอบปฐมโอวาท พระองค์ได้บอกเราว่าต้องมีค่านิยม8ประการซะก่อนนะครับบุญญาลาภ8ประการหรือว่า ความสุขแท้นะครับ8ประการคนเหล่านี้เป็นคนที่มีความสุขแท้แล้วถึงจะมาฟัง ปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้ารู้เรื่อง ปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้าบนภูเขาก็เปรียบเหมือนโมเสสได้มอบ บัญญัติ10ประการที่รับมาจากพระเป็นเจ้าแก่ชาวอิสราเอลแต่พระเยซูเจ้าทรงทำให้สมบูรณ์นะครับ พอมาถึงวันนี้เราตามพระเยซูเจ้าไปอีกก้าวหนึ่งพระองค์เสด็จไปเทศสอนที่ไหนเราก็ตามไป อย่างที่พ่อบอกว่าต้นปีพิธีกรรมนี่เพิ่งจะสัปดาห์ที่5เหมือนพระเยซูเจ้าทรงออกเทศสอนละออกปฏิบัติพระภารกิจพระองค์ไปที่ไหนเราก็ตามไปฟังเป็น ข้อคิดในชีวิตเอามาเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตมาหล่อเลี้ยงจิตใจให้ สดชื่นเข้มแข็ง วันนี้พ่อเริ่มต้นหัวเรื่องว่าบทเพลงสดุดีบทนี้อาจเป็นคำภาวนาที่เราต้องใช้ในชีวิตสักวันหนึ่งก็เป็นได้ เราไปวัดเนี่ยมีบทอ่านที่1แล้วก็มีบทเพลงสดุดีแล้วก็มีบทอ่านที่2แล้วก็บทพระวรสาร วันนี้พ่อพูดถึงว่าเราไปวัดเนี่ยบทเพลงสดุดีที่เขาอ่านกันในวันนี้อาจจะเป็นบทที่สักวันหนึ่งเราต้องใช้นะครับแล้วพ่อยกมาว่าวันนี้เดี๋ยวตัวแทนพี่น้องที่อ่านบทเพลงสดุดีสลับกับบทสร้อยสั้นๆที่พี่น้องร้องเป็นเพลงเนี่ยก็จะอ่านว่า พระเจ้าทรงส่องแสงในความมืดสำหรับผู้ชอบธรรม พระองค์โปรดปรานทรงเมตตากรุณาและทรงเที่ยงธรรม ผู้มีใจเอื้อเฟื้อและให้ยืม ย่อมอยู่เย็นเป็นสุข เขาจะไม่มีวันสั่นคลอนตลอดไป ใจของเขาหนักแน่นไม่มีความกลัวใดๆจนกว่าจะได้มองศัตรูอย่างสาแก่ใจ เขาให้คนยากจนอย่างใจกว้าง ความชอบธรรมของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจเขาจะมีอำนาจและเกียรติยศ เป็นเพลงสดุดีที่เราอ่านในพิธีมิสซาวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลธรรมดาแต่คัดมาเพียงส่วนเดียวนะครับ เลขบทและวรรคที่ อยู่ในวงเล็บที่ เวลาพ่อเขียนเนี่ยก็เป็นที่อ่านทั้งบท ในวัดวันนี้นะครับก็คือสดด112เพลงสดุดีที่112ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9นะครับพ่อก็ ยกเอามาบางส่วนไม่เต็มทั้งหมดนะครับ ทำไมไม่ลงทั้งหมดก็เพราะพ่อประทับใจประโยคที่ว่าถ้าเราเป็นคนดีมีใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนพี่น้องใจของเราจะหนักแน่นไม่มีความกลัวใดๆ พ่อประทับใจอย่างนี้พ่อก็เลยไม่ได้เอามาทั้งหมดเอาเฉพาะประโยคที่พ่อรู้สึกว่าพ่อฟังวันนี้เราก็รู้สึกประทับใจนะครับ ถ้าเราเป็นคนดีมีใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนพี่น้องใจของเราจะหนักแน่น ไม่มีความกลัวใดๆเพราะการเป็นคนดีมักถูกคนร้ายเบียดเบียนข่มเหงเอาเปรียบความดี บางทีเราไม่โง่แต่การมีใจเอื้อเฟื้อพวกคนจิตใจชั่วร้ายก็เลยคิดไปว่าเราโง่ แล้วก็เริ่มข่มเหงเรา คนเขียนเพลงสดุดีต้องการบอกว่าคนดีเช่นนี้พระเจ้าทรงอยู่ข้างเขา ขอให้เขาหนักแน่นในความดีต่อไปจนกว่าจะได้มองศัตรูอย่างสาแก่ใจ ที่สาแก่ใจนี้ไม่ใช่เพราะเราไปทำร้ายตอบแต่เพราะพระเจ้าจะทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนเราและจะทรง ยุติธรรมให้ความชั่วตอบแทนความชั่วจนเราเห็นความยุติธรรมของพระเจ้าอย่างสาแก่ใจ อย่างสาแก่ใจฟังดูเหมือนใจร้ายคิดเคียดแค้นและอยากกระทำร้ายตอบแต่ไม่ใช่ครับเพราะการเคียดแค้นไม่ใช่บุคลิกของคนดี อย่างสาแก่ใจในเพลงสดุดีมีความหมายว่าเราไม่ต้องตอบโต้คนชั่วเพราะคนชั่วจะล้มไปเอง อย่างสาแก่ใจจึงเป็นคำอธิบายความรู้สึกที่ไม่ตอบโต้คนชั่วด้วยความชั่วเพราะเรารู้ว่าชะตากรรมสุดท้ายของเขาจะได้รับผลอย่างเจ็บแสบในที่สุด เพลงสดุดีบทนี้อาจเป็นคำภาวนาที่เราต้องใช้ในชีวิตสักวันหนึ่งก็เป็นได้ไปวัดก็อาจจะฟังบทอ่านที่1บทอ่านที่2บทพระวรสารแต่ลืมตั้งใจฟังบทเพลงสดุดีวันนี้เราก็มาพิจารณาเพลงสดุดีบทนี้กันนะครับ พระศาสนจักรเลือกบทเพลงสดุดีบทนี้มาอ่านในพิธีมิสซาวันอาทิตย์นี้ก็เพราะจะได้สอดคล้องกับบทพระวรสารของนักบุญมัทธิวบทที่5นะครับต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันเป็นบทเทศแรกหรือปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นเกลือดองแผ่นดิน คือเป็นคนดีเพื่อรักษาโลกเหมือนเกลือที่เก็บรักษาอาหารไม่ให้เน่า เกลือรักษาอาหารไม่ให้เน่าเราเป็นคนดีเพื่อทำให้โลกนี้ไม่เน่าเหมือนกันโลกนี้ยังมีความดีอยู่ อย่าหวั่นไหวสั่นคลอนในการดำเนินชีวิตทำความดี เอื้อเฟื้อมีเมตตา เพราะเราจะต้องเจอคนชั่วร้าย เอาเปรียบความดีของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องมั่นคงในการเป็นคนดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม จงทำความดีต่อไปอย่างเกลือรักษาความเค็มไว้ได้ เพราะถ้าเลิกการเป็นคนดีเหตุว่าท้อใจถ้าเกิดเราเลิกเพราะเราท้อใจเราก็หมดค่าเหมือนเกลือหมดความเค็ม ซึ่งจะไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากเอาไปทิ้งให้คนเหยียบย่ำบางทีเรายังนึกอยู่ว่า เป็นทรายเอาไปถมที่ก็ยังได้แต่เป็นเกลือพอเราหมดรสเค็มเกลือไปถมที่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับเพราะเกลือมันไม่แน่นแบบทรายเหยียบไปเรื่อยๆมันก็จะกระจายหายกันไปมันไม่เป็นแบบทรายถมที่ยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกลือหมดรสเค็มแล้วเอาไปให้คนเหยียบย่ำ ก็เท่านั้นเองถมที่ใช้ประโยชน์อะไรก็ยังทำไม่ได้ เพลงสดุดีวันนี้จึงจบด้วยประโยคที่ว่าเขาจะมีอำนาจและมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะเขายืนหยัดรักษาความดีต่อไปได้ เพราะฉะนั้นบทสดุดีในวันนี้เป็นบทสดุดีที่สะท้อนสิ่งที่พระเยซูเจ้าได้ตรัสบนภูเขาว่า ปฐมโอวาทหลังจากท่านมีค่านิยม8ประการพระองค์ทรงบอกว่าแต่ก่อนคนโบราณพูดอย่างนั้นแต่ก่อนคนโบราณว่าอย่างนี้เราขอบอกท่านว่า แล้วเสร็จแล้วพระเยซูเจ้าก็ยังบอกว่าแล้วพวกท่านนะต้องมั่นคงในความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ถ้าเกลือหมดความเค็มก็เอาไปให้คนเหยียบย่ำท่านก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสักแค่ไหน แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะต้องแลกกับครอบครัวที่แตกสลาย วันนี้ คุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวของคุณมากแค่ไหน ถามตัวคุณเองแล้วหรือยัง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ห่วงใยคุณเสมอ
นอกจากพระเยซูเจ้าจะทรงเปรียบเทียบว่าให้เรารักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มแล้วนะครับ พระเยซูเจ้าตรัสต่อไปว่าชีวิตของคนยืนหยัดทำความดีมีใจเอื้อเฟื้อเช่นนี้ ไม่สามารถหลบพ้นจากสายตาของผู้คนได้เหมือนเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา มันช่วยไม่ได้เลยอ่ะเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำบุญเอาหน้าหรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะทำความดีเพื่อประกาศ แต่กิจการดีของคนที่ดำเนินชีวิตเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาคือว่ามันไม่มีอะไรมาปิดบังได้นะครับเวลาพ่อขับรถไปไกลๆนะครับเคยขับรถไปจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็มีภูเขาสแกกรัง แล้วยอดภูเขาเนี่ย เขาก็จะสร้างโบสถ์ไว้บนยอดเลยก็จะเห็นแต่ไกลเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปต่างประเทศก็เช่นเดียวกันในประเทศยุโรปนะครับบางทีก็สร้างโบสถ์วิหารไว้บนยอดเนินนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองลีอองนะครับพ่อเคยไปอยู่มี เนินเขาเรียกว่าฟลูเวียแล้วก็มีวิหารแม่พระ สวยมากอยู่บนยอดเนินเวลาเราไปที่เนินเนี่ยเห็น รูปแม่พระตระหง่านอยู่บนยอดวิหารเลย คือชีวิตของคนดีเนี่ยมันไม่มีใครสามารถจะไปปิดบังได้เลยมันลำบากเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่าเพราะฉะนั้น ชีวิตของลูกนะก็เป็นเป้าสายตาบางทีก็อาจจะมีคนอิจฉา มีคนไม่พอใจมันช่วยไม่ได้ลูกรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มแล้วลูกบางทีลูกก็เป็น เหมือนกับเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาใครเล่าจะปิดบังได้ บางทีลูกก็เป็นเหมือนตะเกียงเวลาเขาจุดแล้วก็ต้องตั้งไว้บนเชิงตะเกียง มีใครไหมล่ะจุดตะเกียงแล้วก็ไปเอาไว้ใต้โต๊ะแล้วเอาถังครอบไว้ โอ้คำเทศของพระเยซูเจ้าก็เลยให้กำลังใจเลยว่ามันช่วยไม่ได้ที่จะมีคนที่จ้องมองดูเราเพราะกิจการดีนั้นมันเป็นสิ่งที่มันปิดบังไม่ได้ หรือเหมือนตะเกียง ก็มีแต่ต้องตั้งไว้บนเชิงตะเกียง นี่อาจเป็นเป้าสายตาที่คนชั่วจะพุ่งเข้ามาเอาเปรียบความดี และข่มเหงเราพอเธอเป็นคนมีเมตตาเธอเป็นคนดี มันปิดบังไม่ได้คนก็จะพุ่งเข้ามารวมทั้งพวกคนชั่วด้วย มาเอาเปรียบ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนเป้าสายตาซึ่งไม่อาจปิดบังได้เมื่อผู้คนพบเห็นเขาจะได้สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ นะครับมันช่วยไม่ได้เลยนะครับเหมือนกับ ชีวิตของเรามันก็มีทั้งในแง่ที่ว่าพอเราเป็นคนดีคนก็จะมาเอาเปรียบมาเอาเห็นว่าเราเป็นคนซื่อเป็นคนมีเมตตาก็มาเอาจากเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นเหมือนเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาเพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพูดถึงปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้านักบุญมัทธิวจงใจเขียนพระวรสารตอนนี้ว่า พระเยซูเจ้ากำลังจะทรงแสดงปฐมเทศนาโดยเสด็จขึ้นไปบนภูเขานะครับ เหมือนดังที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายรับพระบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงทำให้สมบูรณ์กว่า ทรงนำเอาธรรมบัญญัติของโมเสสแต่ละประการมากล่าวและตรัสว่า แต่เราขอบอกท่านว่า ทุกครั้งที่พูดถึงว่าธรรมบัญญัติของพวกท่านที่สืบมาจากโมเสสบอกให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราขอบอกท่านว่า เพิ่มเติมเสริมเข้าไปให้สมบูรณ์ ปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้าในพระวรสารบุญมัทธิวบทที่5นี้ กินความไปจนถึงบทที่7และในบุญมัทธิวก็สรุปด้วยประโยคที่ว่า เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสถ้อยคำเหล่านี้จบแล้วประชาชนต่างพิศวงในคำสอนของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสอนเขาอย่างผู้มีอำนาจไม่ใช่สอนเหมือนธรรมาจารย์ของเขา พระองค์เริ่มออกเทศสอนความแปลกใจของผู้คนความมหัศจรรย์ในจิตใจของผู้คนเกี่ยวกับคำสอนของพระเยซูเจ้าก็คือว่าพระองค์ไม่ได้สอนอย่างพวกอาจารย์ธรรมาจารย์ฟาริสี พระองค์สอนอย่างผู้มีอำนาจ แต่เราขอบอกท่านว่าที่น่าสนใจก็คือเมื่อทรงเริ่มเทศปฐมเทศนานะครับพระเยซูเจ้าทรงเริ่มด้วยเรื่องค่านิยมใหม่8ประการนะครับบุญญาลาภ8ประการพระคัมภีร์คาทอลิกปัจจุบันใช้คำว่าความสุขแท้จริง เหมือนกับจะทรงบอกประชาชนว่าท่านต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมีค่านิยมใหม่8ประการนี้ในชีวิตเสียก่อน จึงจะฟังคำเทศปฐมโอวาทต่อไปอย่างเข้าใจได้ ค่านิยมใหม่8ประการเป็นพื้นฐานของความเข้าใจเรื่องความรัก ความเมตตา การใฝ่หาสันติ ความไว้วางใจในพระยุติธรรมของพระเจ้าแม้ถูกเบียดเบียนหรือรู้สึกว่ามีแต่ให้ออกไปแต่ไม่เคยได้รับกลับเข้ามา การมีใจบริสุทธิ์ การรู้สึกว่าตนเองยังพร่องความดี ยากจนบุญกุศล จิตใจแบบนี้เท่านั้นจึงจะฟังคำเทศของพระเยซูเจ้าแล้วรู้เรื่อง สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงและเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ได้นะครับนี่พอสรุปบุญญาลาภ8ประการมาด้วยความคิดแบบนี้เลยนะครับ คืออะไรครับก็คือคนที่เข้าใจเรื่องความรัก ความเมตตาใฝ่หาสันติ ไว้วางใจในพระยุติธรรมของพระเจ้าแม้ถูกเบียดเบียน หรือรู้สึกว่ามีแต่ให้ออกไปแต่ไม่เคยได้รับกลับเข้ามา การมีใจบริสุทธิ์รู้สึกว่าตนเองยังพร่องความดี ยากจนบุญกุศล จิตใจแบบนี้เท่านั้นจึงจะฟังคำเทศของพระเยซูเจ้าแล้วรู้เรื่องสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตจริง และเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ได้ เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่หยิ่งจองหอง ความรักไม่ช่างจดจำความผิด ความรักไม่ประพฤติผิด ความรักพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราทุกคนมีความรัก แต่เราเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณค่าของความรัก
พี่น้องจะเห็นได้ว่าบุญญาลาภ8ประการนะครับมันต่อเนื่องกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนกระทั่งส่งผลมา วันอาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรากำลังเริ่มฟังพระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขามอบปฐมโอวาทแล้วก่อนจะให้โอวาทครั้งแรกก็สอนค่านิยม8ประการ ชีวิตคริสตชนจึงต้องกลับไปอ่านบุญญาลาภ8ประการบ่อยๆเพราะเมื่อกี้พ่อบอกว่าบรรดานักบุญเวลาเราฉลองนักบุญ ทั้งหลายทุกปีเลยนะครับวันที่1พฤศจิกายนสมโภชนักบุญทั้งหลายต้องอ่านบุญญาลาภ8ประการเพราะเป็นพื้นฐานชีวิตของคนที่จะได้เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์แต่ปรากฏว่าเราซึ่งเป็นคริสตังเราอาจจะสนใจบุญญาลาภ8ประการน้อยเกินไปไม่ซาบซึ้ง บางทีมีคุณพ่อจัดเทศเข้าเงียบนะครับ5วัน พูดเรื่องบุญญาลาภ8ประการอย่างเดียวเลยโอ้โหทุกวันค่อยๆอธิบายนะครับแสดงว่าเป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆย่อยและให้ ทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับบุคลิก ของคนที่รักษาความดีมีเมตตาต่อผู้อื่นเหมือนเกลือรักษาความเค็มและพระเจ้าจะทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนเขา ก็ได้รับการอธิบายในบทอ่านที่1จากหนังสือประกาศกอิสยาห์ในวันอาทิตย์นี้อย่างหมดจด ชาวยิวถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยยังกรุงบาบิโลน50 ปี กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายศัตรูเผาพระวิหารพวกเขาท้อและเลิกรักษาความดีเขาถามประกาศกอิสยาห์ว่า ทำไมข้าพเจ้าทั้งหลายต้องจำศีลอดอาหาร ถ้าพระองค์ไม่ทอดพระเนตร ทำไมข้าพเจ้าทั้งหลายต้องละทิ้งความสุขสบายถ้าพระองค์ไม่ทรงทราบ คล้ายกับจะบอกว่าเราอยากจะเลิกเป็นคนดีถวายเครื่องบูชา ไม่ถือพระบัญญัติอีกแล้วเพราะทำไปก็เท่านั้น ต้องตกระกำลำบากมาเป็นทาสที่กรุงบาบิโลนโนพ่อเล่าบ่อยๆนะครับว่าฉากการไปเป็นทาสที่กรุงบาบิโลนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้586 ปี แล้วเขาไปอยู่ที่บาบิโลนอย่างยากลำบาก พัดบ้านพักเมืองไม่มีความหวังจะได้กลับบ้านเราต้องไปเป็นทาสเขา50 ปี แล้วเราประกาศอิสยาห์มาเทศบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านเขาก็ดีใจและประกาศอิสยาห์ก็ยังเทศเตือนเขาว่าอย่าทิ้งพระ เขาก็ถามกลับมาบอกว่าแล้วเราจะไปถวายเครื่องบูชาทำไมไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยถวายเครื่องบูชาแล้วก็ต้องมา เป็นทาสเขา50 ปี เคยปฏิบัติธรรมบัญญัติแล้วก็ได้แค่นี้เหมือนพระเจ้าไม่ทรงรับรู้รับเห็นสิ่งที่พวกเรากระทำเกลือกำลังจะหมดรสเค็มแล้วนะครับ และแสงตะเกียงก็กำลังจะดับมอดด้วย ประกาศกอิสยาห์จึงเตือนพวกเขาว่าการถือกฎของพวกเขาน่ะ บกพร่อง เป็นการถือกฎแต่ขาดความรักเพื่อนพี่น้อง กฎที่พวกท่านถืออย่างเคร่งครัดไม่มีประโยชน์อะไร และบอกพวกเขาว่าพระเจ้าตรัสว่าดังนี้ นะครับอันนี้เป็นประกาศกอิสยาห์เทศในวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าท่านจะเลิกข่มเหงผู้อื่นเลิกชี้หน้ากล่าวหาและพูดร้ายต่อเขา ถ้าท่านแบ่งอาหารให้คนหิวและตอบสนองความต้องการของผู้มีความทุกข์ ความสว่างของท่านจะปรากฏขึ้นในความมืด และความมืดของท่านจะเป็นเหมือนเวลาเที่ยงวัน ท่านจะทูลขอและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตอบ ท่านจะร้องขอความช่วยเหลือ และพระองค์จะตรัสว่า เราอยู่นี่ ถ้าท่านเลิกข่มเหงผู้อื่น เลิกชี้หน้ากล่าวหาและพูดร้ายต่อเขา ถ้าท่านแบ่งอาหารให้แก่คนหิว และตอบสนองความต้องการของผู้มีความทุกข์ ความสว่างของท่านจะปรากฏขึ้นในความมืดและความมืดของท่านจะเป็นเหมือนเวลาเที่ยงวัน คนโบราณเปรียบชีวิตว่าเป็นความสว่างและความมืดคือความตายพินาศย่อยยับ เราจึงเชื่อมกับประโยคแรกบทเพลงสดุดี112ของวันนี้ได้เลยนะครับพระเจ้าทรงส่องแสงในความมืดสำหรับผู้ชอบธรรม พระศาสนจักรจึงมิได้ให้เราอ่านพระคัมภีร์วันอาทิตย์อย่างสเปะสปะ แต่มีการรวบรวมคัดสรรและจัดบทอ่านทั้ง3บทให้เข้าแนวคิดหลักเดียวกัน มอบเป็นขุมทรัพย์แก่คริสตชนที่ไปวัดทุกวันอาทิตย์มานานนับศตวรรษแล้ว เพราะฉะนั้นแนวคิดของบทสดุดี112ในวันนี้จึงตอบ สนองสะท้อนสิ่งที่อิสยาห์เทศนะครับว่าถ้าเขาปฏิบัติความรักต่อเพื่อนพี่น้องการถือธรรมบัญญัติของเขาก็จะเหมือนความสว่างส่องเข้ามาในที่มืด ให้แก่ผู้ชอบธรรม แต่นี่เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่2กันนะครับอิสยาห์บทอ่านที่1นะครับบอกกับชาวยิวบอกว่าท่านถือธรรมบัญญัติแต่ท่านไม่มีความรักต่อเพื่อนพี่น้องนะครับแล้วบทพระวรสารพระเยซูเจ้าก็ทรง ให้ คำสอนแก่พวกเขาปฐมโอวาทนะครับเพื่อสอนเขาว่าอย่าท้อแท้ใจนะครับอย่าเป็นเกลือที่หมดรสเค็ม บทอ่านที่2นักบุญเปาโลเขียนไปถึงชาวโครินธ์นักบุญเปาโลเป็นคนหนึ่งที่ทำความดีและถูกเอาเปรียบความดีของท่าน ชาวยิวกลุ่มหนึ่งที่ปองร้ายท่านยุยงชาวโครินธ์ว่าที่นักบุญเปาโลมีอาชีพเย็บผ้าใบที่เมืองโครินธ์เพราะนักบุญเปาโลไม่ใช่หนึ่งในอัครสาวก12คนของพระเยซูเจ้า จึงไม่กล้ารับเงินทำบุญที่สัตบุรุษให้ต้องไปมีอาชีพเย็บกระโจมหาเลี้ยงชีพ อีกทั้งไม่มีจดหมายรับรองจากอัครสาวกให้มาประกาศข่าวดี ไหนอะจดหมายรับรอง แต่แท้จริงท่านไม่ต้องเป็นภาระท่านไม่ต้องการเป็นภาระแก่ใครนะครับชาวยิวจริงๆเขามีหลักในการดำเนินชีวิตก็คือว่าทุกคนต้องทำงาน ใครไม่ทำงานคนนั้นก็กำลังทำบาป และนักบุญเปาโลแม้จะเทศสอนนะครับท่านหาเลี้ยงชีพในตอนกลางวันที่ทุกคนต่างก็ต้องไปทำงาน พอเลิกงานก็รีบไปหอประชุมเมืองเพื่อสอนคำสอน แต่กลับเอาความดีที่ท่านทำงานเลี้ยงชีพด้วยหยาดเหงื่อของตนเองมาใส่ร้ายท่าน ชาวยิวกลุ่มนี้ยังบอกว่านักบุญเปาโลเทศไม่เก่ง สู้อปอลโลไม่ได้ เมื่อนักบุญเปาโลออกจากเมืองโครินธ์หลังจากก่อตั้งกลุ่มคริสตชนได้แล้วอปอลโลได้เข้ามาเทศต่อจากท่านแล้วเป็นคนเทศเก่งก็ถูกเปรียบเทียบ ท่านจึงเตือนชาวโครินธ์ในจดหมายที่เราอ่านวันนี้ในประเด็นของการเทศว่า ท่านไม่ได้มาพูดจาหวานหวานหว่านล้อมใครใช้วาทศิลป์ หลักเหตุผลอันฉลาดปราดเปรื่องท่านเขียนอย่างนี้นะครับ ข้าพเจ้าตัดสินใจว่าจะไม่สอนเรื่องใดแก่ท่านนอกจากเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า คือพระองค์ผู้ทรงถูกตรึงกางเขน เพื่อไม่ให้ความเชื่อของท่านเป็นผลจากปรีชาญาณของมนุษย์และเป็นผล จากแต่เป็นผลจากพระอานุภาพของพระเจ้า ในสัปดาห์หน้านะครับปฐมโอวาทของพระเยซูเจ้าจะยิ่งเผยแสดงพระฤทธานุภาพของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ